สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแสงพารวยค่ะค่ะมื้อนี้เฮากสิมาติดตามนะคะ แนวทางของน้องภูผาค่ะน้องภูผาเป็นเด็กน้อยที่มีเส้นค่ะเพิ่นให้โชคลาภมาหลายงวดแล้วเด้อค่ะเพิ่นให้อ่าตัวเลขงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้356เข้าสามตัวเด้อค่ะ FC ค่ะงวดที่จะถึงวันที่ 16 กันยายนนี้เฮาสิมาติดตามน้องภูผาเนาะค่ะว่าเพิ่นสิให้เป็นตัวใดนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอขอบคุณนะคะ เจตังคนผู้ไทยนะคะ เจตังพารวยหรือว่าบุญธรรมนำโชคนะคะ ที่ได้แบ่งปันแนวทางของน้องภูผามามายังแอดเนาะค่ะให้แอดได้นำมาแบ่งปันกับ FC ค่ะ ค่ะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะว่าน้องภูผาเพิ่นจะให้เป็นตัวใดเนาะค่ะสำหรับแนวทางวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้เนาะค่ะ ค่ะ มาติดตามกันเลยค่ะ FC ค่ะ
ทักบ่
โอ้ยคนถามตื้อๆขึ้นบ้านแจ้งเขาเจ้าก็ถามตื้อๆอยู่
ว่า
ไปใส่
ก็บอกเขาเจ้าอยู่เขียนให้เจ้า
ไปใส่พ่อปันดารักเดี๋ยวพ่อไปใส่คนก็ถามแล้วบ่
เขาเจ้าถามเมื่อ
บอกถือไม่ถือโอ้ยหลาย
แต่ว่าน้อง
บอกถึงจังหวัดเหรอพ่อ
โอ้ย
น้องบอกมาจากหมวด
ฮะ
หลายงวดอยู่
โอ้
มีแต่ตรงสามตัว
แต่อยู่บ้านก็เป็นเช้าแล้วอยู่บ้านหนองโดนนั่นบอกมาอยู่นี่ก็จะผู้ใดงวดแล้ว
เว้าดังๆแม่เว้าดัง
แต่ว่าน้ำมันถ้าเจ้าขายดีขายหยังมันก็เรียนไปบอก
ครับ
มันมันบ่
เมื่อวานช่วงมันออกกันแปดสามสามเพิ่นแลนไปหันเพิ่นก็ได้ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
ค่ะ
อืม
ๆ สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณตากับคุณยายน้อง
ครับ
ภู
ภูผาเนาะ
ภูผา
นะครับ
คุณตาคุณยายน้องภูผา
เด็กมีเส้นเนาะ
เด็กมีเส้น
พอดี
ครับ
FC ให้มาตามกันอย่างหลายนะครับ
เออ
สามตัวกับเขา
เออ
สามตัวกับเขา
ผีแม่ใหญ่มาบอกสามตัว เขาสามตัวเลย
มันเรียนเลิกดิ
ค่ะ
มันก็เว้าภาษาเขมรมันก็เรียนของมันน่ะมันของมันมันสิเด่นอยู่เนาะเฮียนมันก็เรียนมันก็จม
ภาษาเขมรของเพิ่น
ค่ะ
ก็นอนฟังจอบเบิ่งมันเว้า
น้องผู้ ผานี่เกิดอยู่เกิดอยู่ลำด้วนเลยบ่
แต่เกิดอยู่สุรินทร์
โอ้เกิดอยู่สุรินทร์
แม่น
อืม
เกิดแบบห่างกันจังไดบ่ได้ผมก็เลยไปเอามาเลี้ยงมา
อืม
น้องผู้ผาจักปีแล้วพ่อ
ไม่ฮอดเลยห้าปี
ห้าปี
แต่ว่าน้องเว้าเปลี่ยนเว้าคือผู้ใหญ่
เว้าเก่ง
ซอ
เว้าเก่งเว้าเก่งนะพ่อเนาะ
ครับ
เพิ่นเว้าเขมรก็ได้
เว้าเขมร
มันทองเขมรแล้วมันรถจำมาได้ไส
อ้าวเพิ่นเกิดอยู่พุ่นเนาะเพิ่นก็สิ
เดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวนี้ก็ส่วนผู้นี้ไปพุ่นไปเฮาไปสุรินทร์ไปรบมันตายรถเฮาเพิ่นว่า
สิเป็นโรคซอยซอยทหารบ่พ่อ
ช่วยทหาร
ทหารแม่น.
นะมันว่า
เออ
โอ้ยไปหาเฮ็ดว่ะ
งวดเมื่อหันน้องภูผาเพิ่นให้ตัวใดครับเพิ่นบอกตัวใดครับว่าบอกแลนบอกถึงเพื่อนบ้านนะครับ
สามหกห้า
สามหกหา
สาม
สามตัว
หกห้า
กับสองตัวพ่อบอกตัวใดพ่อ
สองตัวหาหกหกหาก็บอกให้หนังนี่ฮะเจ้า
เพิ่นบอกว่าชื่อคนนั้นตัวเก่า
เขาเจ้าว่าตัวเก่า
เพิ่นแล่นไปเล่นเพิ่นก็บอก
บอก
คน
เออบอกคน
ผู้ใดอันซื้อเจ้าว่าว่าตัวเก่า
เขาเจ้า
ซื้อ
ซื้ออยู่หันก็บอกเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่าว่าโอ้ยตัวเก่าจะเป็นนั่นเหรออย่ามาน้ำดีน้ำในบอกผู้ผามึง
ว่าตัวเก่า
ตัวเก่า
โอเค โอเคอยู่ซั่น
อ่า
ก็ออกมาไว้จังว่าเงียบไว้
เวลาบอกเลขน้องสิว่าจะไดก็พ่อบอกแล้วแล้วก็เฮ็ดจะไดก็
โอเคยกขึ้น
โอเค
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 มื้อนี้มื้อนี้น้องบ่อยู่เนาะ
แม่น
น้องไปโรงเรียน
เดี๋ยวนี้แน่นอนของมันเลย
น้องน้องไปโรงเรียน
เสียงมันแท็กซี่ก็นั่นมาแต่เนาะมันก็จม
เพิ่นท่าเฮาเด้เดี๋ยวนี้
มันเห็นเงี้ยน้อย
เพิ่นก็ถ่าอยู่
น้องอะ
เลิกหกทุ่มพุ่นนอนจอบเบิ่งมัน
บ่
แท็กซี่ก็นั่นมาแท้สิซื้อเลขกันน่ะ
อ๋ออยากบอกเลขอยากซื้อเลขเนาะ
เพิ่นอยากบอกแล้วเนาะ
สามสี่หนึ่งสามบอก
เพิ่นบอกเราบ่
บอกแล้ว
งวดนี้บ่
เอองวด
งวดวันที่
สามสี่หนึ่งสาม
16
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
กับปัน
บอกแล้วสี่หนึ่งสาม
หกเจ็ด
เพิ่นบอก
สี่หนึ่งสามสองหกเจ็ด
นั่นน่ะ
เลขหกตัวแล้วตัวนี้
สี่หนึ่ง
หกตัวเลยตัวนี้
สี่หนึ่งสามกับสองหกเจ็ด
อืม
บอกรางวัลที่หนึ่งเป็นตัว
มันบอกให้เขียนเลยเด้
แม่เขียนไว้แม่แม่
เขียนไว้นะ
เขียนไว้ด้วยแม่ด้วยมา
สี่หนึ่งสามกับสองหกเจ็ด
จำเอามันสิ
ผู้ใดมาบอกเพิ่นครับ
เออ
ท่านเขียน
เขียนเลย
ครับ
เขียนเลย
เลย
พิมพ์ลงพิมพ์
ลงพิมพ์รีบรีบพิมพ์เลย FC
กับตัวเก่า
ก็จะได้เห็น
ตัวตัวมันบอกกันมันเพิ่ม
ตัวใดพ่อ
เลขเก่านะ
อ๋อสามหกเก้านั่นบอก
สามหกเก้า
ตัวเก่าแมันบ่อันนี้ แต่ว่าพ่อว่าให้กันไว้น้ำแมันบ่ค่ะ
กันไว้นำ
เพราะว่าเลขมันมักมาจังสิบ่
เออ มันเคยขึ้นไปแต้มหนึงนี่นะมันเกิดมันก็
อืม
มันก็ได้กันบางหันมันก็บอกอยู่สามหกเก้า
ค่ะ
เอาขึ้นใส่แต้มหนึงเลยคนว่าเอาเก้าใส่คนว่า เอาก็
ค่ะ
เปลี่ยนไปดิ
โอ้บานผู้ใหญ่เนาะ
โอ้ยย่อมัน
ขึ้นเอาขึ้นแต้มหนึ่งเพิ่นบางสิเลยบ่
เอาขึ้นใส่เลยเอาเลขเก้าใส่บ่ว่า
ปานคนเล่นเป็นเลยเนาะ
โอ้แต่ว่ามันเอาหนังหนังสือมันมันสิเบิ่งในโทรศัพท์นี่มันสิเบิ่งเบิดเลย
หูหมด
มันหูจักเบิด
เล็กน้อยฉลาดเนาะ
เออ
ค่ะ
มันเด่นเกมเด่นหยังได้เบิดพอมันก็โทรมาอยู่ว่าบ่ให้เล่นเกมมันลงได้ลงเวทอ่านเนี่ย
บอกพ่อบ่ล่ะว่าเลขตัวใด บอกพ่อเพิ่นบ่
บอกว่า
บอก
บอกไปพ่อเขาก็ซื้อเขาก็ถืออยู่ถือดูลูกเขาดูอยู่
อื ม
อันเอาบอก
เขาก็
แล้ว
บ่ใครมักเด้ เขาก็ค่าเหตุการณ์เหตุงานนะเหตุงานบริษัทรถนะมันก็เลยบ่จักกันนะ
ส่วนมาก
โทรหาลูกบ่ให้
ส่วนมากนี่สิบอกกับคนไทบ้านก็บอกเอ่อครู่แม่นบ่
บอกครู
บอกคุณครูกับคนในหมู่บ้าน
แล้วมาก็มีแต่ไปบอกยายยายก็ถือคุ้งว่าเทละ20บาท
ค่ะ
ครับผม
ยายมาหาหน้าบ้านนี่บอกครับ
เออยืน
ยืน
อืมเพิ่นซื้อยายยังก่อพ่อ
แม่ยายบัว
ไม่ใช่บัวยายบัว
เออ
เพิ่นตายเพิ่นเสียชีวิตไปจักปีละ
โอ้ยปีกายนี่วะบาดนี้ก็มาร้านร้านตายรถส้น
ร้านแม่ยายบัวบ่
เออก็บอกกัน
โอ้
บักเนี่ยก็ล่ะ
ไอ้นี่
ก็เออก็มาหามึงนิ้วก็มาหา
อ๋อเพิ่นว่าไอ้นิ้วไอ้นิ้วที่เพิ่นเว้าให้ฟังหั้นนะ
เออ เออ
คือน้องภูผานี่จะเป็นคนมีเส้นเนาะพ่อเนาะเพราะว่าไอ้แม่ยายบัวก็มาบอกสามโตแม่นบ่ค่ะ
เออแม่ยายบัวก็มาบอก
ไอ้นิ้วก็มาบอกแม่นบ่ไอ้นิ้วที่ผู้อัน
มาบอก
อ่ะ
ตายไป
ครับผมพ่ออ่ะย้ำตัวเลขของน้องภูผานะครับ จะได้เขียนแล้ว
ครับครับ
ย้ำตัวเลข
ตัวนั้นนะครับผม
น้องภูผา
ตัวมันจะบอกว่าหันแหม
ตัวเลขตัวนั้น
สอ งบอกสี่
สี่หนึ่งสาม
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 ย้ำตัวเลข
มีสามชุดดิ
ภูผา
อืมมีสามสิบบอกครับแสดงว่ามีคนมาบอกหลายคนขึ้น
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่ง
ก็สองสองหกเจ็ด
สองหกเจ็ด
สี่หนึ่งสามสองหกเจ็ด
มันมันบอกให้เขียนตัวนี้นะ
เพิ่นเพิ่นบอกนี่
เขียนไว้ได้เขียนไว้เออพ่อเอ้ยมันว่า
สองหกเจ็ดบอกครับ
เท่านั้นนะครับตัวนั้นเนี่ย
ตัวเก้า
ตัวเก่า
เอาตัวน้อย
ตัวเก้าสามหกเก้า
สามหกเก้านี่คือพ่อให้กันไว้แมันบ่
กัน
อืม
แล้วมันยันอยู่มัน
ย่านย่านมันลอยมาซั่นบ่
เออ
มันลาออก
ก็มีเท่านั้นนะ
ค่ะ
มันบ่ได้บอกหลายเด้
ตั้งเที่ยงบอกสองสามตัว
สองตัวเพิ่นบอกอยู่
แล้วเท่านี้แหละบอกเท่านี้แหละมันก็บอก
แสดงว่าไปตัดเอานะครับเนาะ
ตัดเอา
เพิ่นให้วงกลมตัวนั้นนะครับเพิ่นให้เน้นตัวนั้นนะ
เพิ่นให้เน้นตัวใดพ่อ
เพิ่นเพิ่นบอกว่าให้เขียนตัวนี้บ่ครับ
นี่เรื่องมันนี่ละทั้งทึ่งนี่เออ
สี่หนึ่งสามนี่
เออก็ตัวนี้ละนี่ให้นี่เลยเอาน้องนักเลยซุ่ม
น้ำหนักก็บอกครับพ่อ
เออ
ตัวใดเอาหนักๆพ่อ
นั่นนะ
สองหกเก้าเอาสองหกเจ็ดมา
สองหกเจ็ด
สองหก
พ่อ
เจ็ดกับสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสามนี่
เพิ่นบอกแต่เมื่อพ่อ
มันบอก
เฮ้ยมันขึ้นมันก็บอกอยู่ดิ
มันบอกเมื่อวาน
เพิ่นสิบอกแต่ตัวเดียวๆเลยบ่พ่อ
แต่มันก็ย่ำอยู่สั่นมันก็บอกอยู่
อืม
มันก็เขียนหนังสือบ่เปลี่ยนมันมีแต่บอกพ่อเขียนเลยเห็นบ่มันก็เขียนหนังสือบ่เปลี่ยนเล็กหน่อย
เล็กน้อยห้าขวบเนาะ
ไปนอน
คือแต่คุ้มให้แม่เขียนเขียนได้แน่แม่เขียนได้แน่เลย
อันนี้เพิ่นไปเพิ่นไปโรงเรียนอยู่
แม่นบ่
เออ
แม่น
โซ่ FC เพิ่นเนี่ย
ตามนี้
FC
FC
FC อ่ะ
อ้าว
FC โชว์
FC ที่รอคอย
มาแล้วมาแล้วนะคะ หลายคนที่รอคอยนะคะ FC
สี่
ได้มาแล้วจ้า
สองหกเจ็ดส่วนตัวที่สามก็คือเพิ่นว่าให้เอาตัวเก่าไว้น้ำแน่เนาะ
อืม
สามหกเก้า
มันก็เมาอยู่
แต่เพิ่นย้ำๆเน้นๆก็คือสี่หนึ่งสาม
เออ
กับสองหกเจ็ดครับ
ครับครับครับ
ให้คุณตาคุณยาย
รอคอยทั้งประเทศได้ได้พอ
พ่อจดไปเลยอย่างที่บอกเพิ่นบอก
รอคอยทั้งประเทศเลย
น้องภูผานี่ส่วนมากเพิ่น
ภูผานี่ดังแห้ง
เพิ่นบอกนี่มันจะถือแต่สามตัวมันบ่ครับ
สามตัวล้วนๆเลย
สามตัวล้วนๆเลย
ออกไปสามตัวเลย
ออกสามตัว
ออกสามตัวเลย
แล้วมันออกว่ากันเรื่องบอกเป็ดแปด
บ่โตดจะตรง
โอ้ยมันต้อง
ตากับคุณยาย
เออมันบอกผู้ใดอันผู้ใดสอมันมันให้
นี่แหละ
อืม
อย่ามาสอ
อืม
ครับ
คันคันมันบอกจังซี่พอไปเขียนไว้มันก็โอเคบ่พอก็เอามือมาจุกัน
อ๋อ
โอเค โอเค จุกันได้ที
อ่ะพอแล้วครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ครับขอบคุณครับพอแล้วครับตัวนี้
เอาตัวเลขลงเลยพ่อค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าพ่อ
อ่า.